บางครั้งก็เหนื่อย เหนื่อยแต่ว่าเอ้า เรามานั่งเหนื่อยมันมีอะไรดีขึ้นไหมเราต้องสู้สิเราต้องอย่าท้อเราต้องสู้ต่อไป
หยุดความชอกช้ำไว้ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
วันนี้คนจริงใจไม่ท้อจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อรู้จักป้าหนูเล็ก ที่แม้ร่างกายไม่ครบสมบูรณ์เหมือนคนทั่วไป แต่ป้าหัวใจแกร่งและมองโลกในแง่บวก ป้าไม่ยอมจำนนต่อความพิการ สู้ทำทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่การทำงานเพื่อให้มีรายได้เลี้ยงตัวเอง โดยมีพี่สาวคอยช่วยอีกแรง ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ง่าย และลุ่มลุ่มดอนดอนเรื่องราวเป็นอย่างไร มาติดตามกันเลยครับ
ชื่อป้าบุญมีศรีสุพรรณ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
58แล้ว
แม้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเกือบ 60 ปีแล้ว กับสภาพร่างกายที่ไม่ทราบว่าพิการจากสาเหตุใด แต่ป้าหนูเล็กก็ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจที่เกิดมาไม่ปกติเหมือนพี่น้องท้องเดียวกัน คุณป้า มีความพิการหรือว่าความไม่สมบูรณ์ของร่างกายตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทางการแพทย์เขาบอกว่าไงครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าลูก7 คนน่ะพ่อแม่แต่ป้าหนูเป็นคนเดียวที่มาแบบนี้
สภาพร่างกายก็คือขอโทษนะครับ แขนข้างขวา
ค่ะ
มีแต่ท่อนบน
ค่ะตรงนี้ยิ่งไม่มีใหญ่เลย อันนี้ก็โผล่มาน้อยนึง
แต่คือเท้าเราก็กระดิกได้
เนี่ยแผล
แล้วการดูแลของคุณพ่อคุณแม่ในวัยเด็กอะครับด้วยความที่มีลูกหลายคนใช่ไหมครับ
ใช่
ท่านดูแลหรือว่า ให้ความรักให้ความอบอุ่นคุณป้ามากน้อยแค่ไหนครับ
มากเลย แกบอกว่าถึงจะพิการแค่ไหนพ่อแม่ก็รักอย่าน้อยใจนะ บอกออกมาเป็นยังไงคือเป็นลูกแล้วอะค่ะก็ต้องรักเสมอกัน
ครอบครัวเราจะเป็นแบบเหมือนพ่อแม่เขา เป็นคนดีที่สุดเลย เหมือน จนแต่เราไม่ปล่อยพ่อแม่ไม่เคยปล่อยให้ลูกอดอยาก มีลูก7 คน ทุกคนแบบ ช่วยกันหมดค่ะ
อืม
แล้วนี่เขาก็
อืม
พอโตขึ้นมาหน่อยเขาก็เหมือน เราไปทำนานะคะ เหมือนเขาก็ทำกับข้าวอะไรไว้รอมั่งแบบผักหญ้ารอบๆบ้านเนี่ยค่ะ ก็เก็บมาทำกัน
ความพิการที่มาตั้งแต่เกิดไม่ได้ทำให้ป้าหนูเล็กนั่งงอมืองอเท้าหรือเป็นภาระของพ่อแม่พี่น้อง เพราะเธอใจสู้ตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่แค่พยายามช่วยเหลือตัวเองแต่อะไรที่พอจะทำเพื่อครอบครัวได้ป้าหนูเล็กพร้อมทำทันที
พอป้าจำความได้เนาะ ป้าก็พยายามแบบซักผ้าด้วยตัวเองถูบ้านทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะพอทำได้นะตอนเด็กๆก็ไม่รู้เรื่องหรอก ใช่ไหมคะพอทำได้ก็ลุกขึ้นมาทำ
แล้วในวัยเด็กที่เรา สภาพที่ไม่พร้อมอย่างเงี้ยครับด้วยร่างกายที่ไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยครับ มันเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตอย่างไรบ้างไหมครับ
ไม่เลยมันเหมือนเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติสร้างมา
อืม
ป้าก็ เอารองเท้าใส่นี้รองเท้าใส่นี้ป้าก็กระตึบกระตึบไปตามเรื่องของป้าแหละไปปลูกผักมั่ง ป้าหุงข้าวด้วยเตาถ่านน่ะป้าทำให้รอพ่อรอแม่รอพี่รอน้อง ก็ทำได้
พ่อแม่ไปทำนาเราก็หุงข้าวเตรียมกับข้าวกับปลารอได้
ใช่
โอ้
ก็พืชผักตามริมรั้วเรานี่ค่ะต้มผักมั่งตำพริกมั่ง คือป้ามีความคิดตั้งแต่นั่นเลยว่า เราต้องไม่เป็นภาระใคร เราจะทำให้คนทุกคนน่ะไม่ ไม่เหนื่อยกับเราพูดง่ายๆ
การทำงานบางอย่างเนี่ยต้องใช้ร่างกายการเคลื่อนไหวสำหรับคนที่ปกติบางครั้งก็ว่ายาก คุณป้าต้องใช้ความพยายามมากไหมครับ หรือมันเคยมีอุปสรรคทำให้เราท้อแท้บ้างไหม
ไม่พยายามเป็นเคยชิน เสื้อผ้าใครใส่มาทำไร่ทำนาเนาะ ป้าก็ซัก ตากไว้ให้ทุกคนเพื่อเช้ามาเขาได้มีใส่ไป คือเขาจะมานั่งซักกันมันก็มืดค่ำแล้ว คือป้าอยู่บ้านป้าก็ทำ
แม้ความพิการไม่ได้บั่นทอนกำลังใจในการใช้ชีวิตของป้าหนูเล็ก แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าที่ผ่านมาป้าเคยถูกดูแคลนเรื่องสภาพร่างกายและการไม่รู้หนังสือ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ป้าถอดใจ ตรงกันข้าม เธอรู้สึกขอบคุณด้วยซ้ำที่ช่วยเป็นแรงผลักให้เธอลุกขึ้นสู้ พูดถึงการศึกษาบ้างครับ ถ้าเป็นเด็กปกติหรือพี่น้องหรือเพื่อนในวัยเดียวกันจะได้เรียนหนังสือในสถานที่ที่เป็นโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยของคุณป้าได้มีโอกาสตรงนั้นไหมครับ
ไม่มี
สมัยนั้นพ่อก็บอกว่าเหมือนครูก็จะมาเอาไปเรียนนี่มันไปยากเลยคะเหมือนพ่อก็ต้องไปนาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต้องไปส่งอย่างเงี้ยไปส่งไปรับ ก็ไปไม่ได้ก็บอกไม่ต้องเรียน
สำหรับบางคนนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะเป็นที่ ตำหนิสำหรับคุณป้าเคยถูกบุคคลภายนอกหรือสังคมเข้ามาติติงหรือว่าทำให้เราทุกข์ใจไหมครับ
มีผมว่า สภาพแบบนี้นะ ชีวิตไม่มีความเจริญชีวิตนี้ไม่มีวันอ่านออกเขียนได้ตรงนั้นแรงบันดาลใจที่ป้ามานะ ทำอ่านหนังสือได้เขียนได้ฉันต้องทำให้ได้ไม่ต้องไปโรงเรียนฉันก็ทำได้ ตรงนั้นจริงๆพอน้องกลับมาจาก โรงเรียนเขามานั่งทำการบ้านป้าก็ขอดูอ่านกับเขาสระอา มานะมานีอะไรประมาณนี้ค่ะ
มาฝึกฝนด้วยตัวเองด้วยความที่
ค่ะ
แรงผลักดันจากคำดูหมิ่นเราว่าชีวิตนี้เราไม่เจริญก้าวหน้าไม่สามารถทำอะไรได้หรอก
ใช่ ใช่เราจะไม่เคืองคนคนนั้นเลยเพราะว่าคนคนนั้นน่ะเป็นบุญคุณที่ให้เรามีแรงบันดาลใจจะไม่เคืองเขาเลยขอบคุณเขาด้วยซ้ำถ้าเขาไม่ดูถูกป้าก็คงเอื่อยเฉยไม่สนใจอะค่ะ จะจุดตรงนั้นนะคะจุดเริ่มต้น ที่ป้าอ่านหนังสือได้เขียนหนังสือได้
อ่านหนังสือเขียนหนังสือได้เพราะหลาน
โอ้ก็
กลับมาสอนเนี่ยคนเนี้ย
รักการเรียนรู้
เขาเขียนหนังสือได้เขาอ่านหนังสือได้เขาทำได้หมดเพราะว่าแรงผลักดัน เหมือนบางคนเขาก็เหมือนบอกว่า อยากอ่านก็อ่านเองสิ ก็เลยสู้ค่ะอันนี้ยอมรับเขา
เพราะป้าตั้งใจว่าน้อยที่สุดคือ เราโตไปเขาจ่ายยามาเราจะว่ากินอันนี้เท่าไหร่กินเวลาไหนเราจะเอาตรงนั้นเลยอะค่ะ
เท่ากับว่าคุณป้าสามารถอ่านหนังสือออก
ก็อ่านได้หมดเขียนได้หมด คือ ไอตัววิ่งวิ่งตามทีวีอะป้าก็อ่านตามนะ
เพราะฉะนั้นข่าวสารหรือว่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวในสังคมในประเทศชาติรู้เรื่องหมด
รู้
ป้าหนูเล็กไม่เพียงมานะพยายามจนอ่านออกเขียนได้โดยไม่ต้องเข้าโรงเรียน แต่ป้ายังช่วยเลี้ยงหลานและทำงานส่งหลานเรียนจนจบปริญญาได้อีกด้วย เห็นคุณป้าหนูเล็กเป็นแบบเนี้ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นที่พึ่งพาของลูกหลานเหมือนกัน
ใช่แต่ก่อนป้าขายของเนาะมีตังค์ อย่างหลานไปโรงเรียนเงี้ยป้าก็ให้เขา คือให้ด้วยใจคือให้แบบให้เปล่านะไม่ต้องมายืมมาทวงคืนคือเราให้เขาได้เราก็ให้อะค่ะ
อืม
ตรงนั้นเลย ค่ะ
เขามีมาฝากเลี้ยงดูหรือมาอยู่กับคุณป้าให้เลี้ยง
คือคนเล็กสุดเนี่ย3 เดือนแม่เขาเอามาให้ป้าเลี้ยง3 เดือนนะคะกำลังจะคว่ำไม่คว่ำเนี่ยเป็นผู้ชาย
อืม
แต่ไม่ได้ป้าคนเดียวมีพ่อมีพี่สาวก็ช่วยกันเลี้ยงหลาน3 เดือนนะคะคือพ่อแม่เขาไม่พร้อมเขาทำไร่ทำนาป้าก็เลี้ยงมาจนโต ส่
อืม
งเรียนด้วยตอนนั้นเรามีตังค์เนาะ
ตอนนั้นเขาอยู่กับพี่สาวอยู่กับพ่อ
อืม
แล้วเหมือนแล้วเขาก็เลี้ยงหลานๆนะคะลูกของพี่ชาย เนี่ยจบปริญญาจบอะไรกันหมดเขาก็ไปมีครอบครัวของใครของเขาไงนี่ที่จริงป้าจำเนียนนี่ก็ไปทำงานที่กรุงเทพพอพี่สาวเสีย หลานออกจากบ้านหมด เราก็เลยต้องกลับมาอยู่ดูแลเขานะคะ
อืม
พอไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุ17
โอ้ไปทำมาหากิน
ป้าค่ะสามไปเลี้ยงค่ะไปเลี้ยงหลานสาวโรงงานค่ะ ก็เลยทีนี้เหมือน เขาไม่มีใครละ เอ๊ะแล้วใครจะไปตลาดซื้อกับข้าวซื้ออะไรก็เลยกลับมาอยู่กับเขาค่ะ ก็เลยได้อยู่กับสองพี่น้องนี่แหละ
อืมแล้วกลับมาอยู่ที่นี่นานแล้วยังครับ
เกือบ10 ปีแล้วนะคะ
โอ
มา
้
ก็เลยมาเปิดร้าน ตอนนั้นก็พอมีทุนเหมือนเราทำงานไปก็เก็บเงินมาอย่างเงี้ย น้องสาวอีกคนนึงก็มีครอบครัวอยู่กรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็ชวนกันไปทำร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด ได้สูตรมาจากพุทธมณฑลสาย2ก็เลยเอามาทำข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แล้วเปิดกิจการที่บ้านเราเลย
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงครับช่วงที่เปิดแรก
ดังมากเที่ยวทั่วไทย
ๆอืม
ค่ะ ลงหนังสือของเพชรบูรณ์ค่ะ
อืม โอ้ก็คือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมาแนะนำเป็นร้านแนะนำเลย
ใช่ค่ะ
โอ้แล้ว
ก็ ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างครับ
ลูกค้าดีค่ะ ดีมาก
ดี เห็นบอกที่บ้านเคยเปิดก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วย
เคยตรงนี้อะค่ะร้านนี้แหละค่ะน้องสาวมาเปิดมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอาหารตามสั่งข้าวขาหมูข้าวหน้าเป็ด คือขายเกือบ7 ปีอะค่ะ
ดีไหมครับ
ดีมากเลยตอนนั้นดีมาก
อืม
กับป้าหนูเป็นคนขายของฝากขายขนมข้างล่างเนาะ
อืม
ส่วนโซนนู้นก็พี่สาวกับน้องสาวเขาทำพอเขาทานก๋วยเตี๋ยวทานข้าวเสร็จปุ๊บเขาก็ลงมาซื้อของป้าหนูเล็กไงก็ฝากกันกลับไปไง
อืม อืม อืม
ปูค่ะ
แม้ช่วงนั้นกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวจะไปด้วยดี แต่แล้วสถานการณ์โควิดก็ทำทุกอย่างพัง มีอันต้องเลิกกิจการในที่สุด
พอมันเป็นโควิดแล้วก็เลยต้องจบ
ว้าว
ตรงนั้นไปแล้วน้องสาวเขาเลยกลับไปอยู่กับครอบครัวเขา เขาไม่ยอมกลับมา หมายถึงว่าเขาห่วงลูกเขานะคะ อันนี้เราก็ต้องอยู่กับสองพี่น้อง ตอนนี้ป้าก็เริ่มอายุเยอะเนาะขาก็ไม่ค่อยดีก็เลยต้องหยุดขาย ก็มาขายแค่กล้วยทอดไปขายอะไรไปปลูกผักปลูกพริกไปตามภาษานะคะ
ตอนนี้มันไม่มีเหมือนเมื่อก่อนแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ว่ารับสภาพความเป็นจริงที่ปัจจุบันนี้
อืม
เขาเกิดเป็นอย่างนี้เราไปแลอาวรณ์ไปเสียใจไม่มีประโยชน์ค่ะก็เอาที่เราอยู่เนาะ
อืม
ปลูกผักปลูกพริกกินไป
อืม
มีน้ำพริกน้ำปลาเราก็อยู่ได้แล้วคนบ้านเราง่ายๆค่ะป้าหนูง่ายๆอยู่แล้ว
อืม เมื่อไม่มีกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว อาชีพเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ ขายกล้วยทอด ซึ่งป้าหนูเล็กได้แรงบันดาลใจจากวัยเด็ก
คือแรงบันดาลใจคือกินกล้วยทอดเนาะเอากล้วยทอดมาความลูกเยอะเนาะ มันได้กินน้อยไงป้าก็ตั้งใจว่าฉันโตขึ้นฉันจะทำกล้วยทอด ถ้าขายได้จะขายกินอิ่มด้วยไม่ต้องประหยัดอย่างแม่แบ่งคนละ2 ชิ้น 3 ชิ้นลูก7 คนเนาะ ป้าตั้งใจไว้เลยแล้วป้าก็เลยมาเป็นแม่ค้ากล้วยทอดได้
โอ้แรงบันดาลใจในการเป็นกล้วยท่อดเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช จริง คือกินไม่อิ่ม
แล้วอย่างทำอาหารหรือว่าทำอะไรนี่เราไปฝึกฝนหรือเอาสูตรมาจากไหน
ฝึกฝนด้วยหนังสือ สมัยก่อนเนาะมีวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องหนึ่ง วันนี้มีทำอาหารเราก็จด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 ไว้ บางอย่างเราก็มาปรับปรุงเอา
เขาเป็นคนขยันแล้วเขามีคน เขาเก่งเรื่องกับข้าว เรื่องอาหารเรื่องไข่เค็มอะไรเขาก็ทำได้หมด
แม้กล้วยทอดจะเคยสร้างรายได้ แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยน ทุนเริ่มร่อยหรอ ประกอบกับปัญหาสุขภาพของพี่สาว ก็ทำให้ต้องขายบ้าง หยุดบ้าง เอาแน่นอนไม่ได้ พูดถึงกิจการทุกวันกล้วยทอด ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
แต่ก่อนดีมากๆดีถึงป้ามีความส่งหลานเรียนได้อะพอหลังมามันก็ตกต่ำรายได้ตกต่ำโควิดมามั่งอะไรมั่งก็เลยเป็นไม่มีรายได้พูดตรงๆตอนนี้ไม่มีรายได้
ขายไม่ได้เลยเหรอหรือว่าไงครับ
ไม่ได้ขายหยุดมาเกือบ2 เดือนแล้ว
อ้าวทำไมครับ
ด้วยความไม่พร้อมการต้นทุนไม่มีพี่สาวก็ขามีคือทุนตอนนี้มีแค่เงินเบี้ยยังชีพ ไม่มีทุนที่จะเปิด
โอ้ เหรอครับ
ค่ะไม่มีทุนเราก็เปิดไม่ได้
เท่ากับว่ากิจการมันไม่ค่อยดีขายไม่ดีก็เลยต้องเลิกไปอย่างนี้นะ
ไม่ใช่คือมันไม่มีทุนอ่ะทุนหมดไปหมดไปแล้ว
ถ้าเราเปิดร้านนี่มีมันจะขายได้ไหมมีลูกค้าไหม
ก็ขายได้ลูกค้าป้าก็เยอะอยู่ทุนมันไม่มีอ่ะคุณ
อืม อืม
มันก็ต้องอยู่ในบ้านเงียบๆค่ะทำสวนไปทำอะไรไปตาม
เท่ากับว่าก็ใช้เบี้ย ยังชีพทุกวันเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ800
อืม
ค่ะบัตรประชารัฐ300เราก็ไปกดข้าวสารมาน้ำมันมาน้ำปลามาคือเอาตรงเนี้ยหลักๆไว้ก่อนพวกผักเนี่ยเราก็เก็บ ตามรั้วบ้านเรา
เราเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ
อืม
เลี้ยงไก่พันไข่ พี่สาวหลานเขามาลงทุนให้
อืม
ว่าแค่ว่า อายุเยอะแล้ว บางทีเราถางป่าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะไหวไงคะบางทีเนี่ยเก้าอี้ถึงบอกลากไปถางไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ค่อยๆทำไป ค่ะก็ทำเท่าที่แรงก็มีมันไม่เหมือนสมัย10 ปีที่แล้วไง
ด้วยวัยและสังขารที่มันโรยรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้สังขารของคุณป้าจำเนียนเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็เหมือนผู้สูงอายุทั่วๆไปนะคะคือขาไม่ค่อยมีแรงเมื่อก่อนทำไมเราเก่งจังแต่ตอนนี้มันเหมือนต้องยอมรับสภาพนะคะก็อยู่กันสองพี่น้องก็พอดีก็หลานก็ ช่วยมั่งซื้อข้าวซื้ออะไรมาให้นะคะเขาไม่ได้ทิ้งเราเลย
ถ้ายังมีแรงเนี่ยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไหวไหม
คิดจะเปิดอยู่นะคะ
อ๋อเหรอ
คิดว่าเหมือนให้ทุกอย่างมันดีแล้วเหมือนลูกหลานเขาก็ชอบให้เราทำคล้ายๆเขาไม่อยากให้เราเป็นผู้สูงอายุที่แบบนอนติดเตียงนะคะเหมือนเราได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ
อาจจะไม่ต้องขายดีมากมายแต่คือพอมีรายได้มีกิจกรรมทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะให้มีอะไรทำเพราะคนนี้ขอโทษนะคะป้าหนูเล็กเขาจะได้ออกมาเจอแบบเพื่อนๆเขาเมื่อก่อนนี้ มันเราขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเขานั้นก็มาแวะมาหาพออยู่ในบ้านเขาก็ผ่านไปผ่านมาเขาไม่กล้าเข้าไปนะคะนี่เขาก็เลยเหมือนแบบได้อยากออกมาเปิด อะไรของเขา
ถ้าสมมติว่ามีทุนคิดว่ากำลังยังสู้ไหวไหมครับ
ไหว ไหวแน่ๆ
<laughs>
58ยังสู้
ในภาวะที่มันขาดแคลนหรือว่าอุปสรรคเยอะอย่างเงี้ยครับเคยคิดจะหยุดหรือเลิกไปเลยไหมครับ
คือถ้ามีทุน ขายได้ตลอดถ้าไม่มีทุนก็ต้องเลิกไปก่อน
มันมาจากภาวะทางด้านเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ
แต่ในความคิดของตัวเองนี่ ถ้ามีก็ไม่เลิก
ไม่เลิกสู้ คือวันละ20 50มันก็ยังมีเข้ามาบ้างแต่ถ้าไม่มีเลยมันก็ต้องอยู่เงียบๆค่ะเราต้อง อยู่เงียบๆไปก่อน
ถ้ามองไปถึงอนาคตมีความห่วงหรือกังวลใจอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้ว คือหลานๆก็จบมีครอบครัวแล้วไม่ห่วงอะไรแล้ว
วันนี้ลูกหลานที่เคยเลี้ยงดูหรือว่าเคยใกล้ชิดกันมาตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เขาก็ไปมีครอบครัว ไปทำงานจ้ะนานๆก็จะมาเยี่ยมหาแต่ก็ไม่ขาดการติดต่อหรอกบางทีก็โทรมา อย่างเงี้ยค่ะ
เห็นความสำเร็จของลูกหลานที่เคยใกล้ชิดผูกพันวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ภูมิใจ ว่าป้าหนูเล็กทำได้ <laughs> ภูมิใจมากค่ะเห็นความสำเร็จของลูกหลาน ค่ะภูมิใจจริงๆค่ะ โอ้คนไม่มีคนแขนเดียวน่ะยังทำให้เขาได้ขนาดนี้ ภูมิใจค่ะ
ในฐานะของพี่สาวเติบโต
ค่ะ ห่วงกัน
เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆพัฒนาการของเขาจนถึงวันนี้ครับ
เขาเก่งเขาเข้มแข็งเขาเข้มแข็งมากเขาเข้มแข็งจริงๆแล้วเขาไม่เคยแบบว่าจะมาขอคนนั้นเอาอันนั้นนะเอาอยากหลานที่เขาเลี้ยงมาเนี่ย ทำงานดีๆทุกคนจบปริญญาโท เป็นเจ้าของอู่รถอยู่ชลบุรีอยู่ในโรงพยาบาลบึงก็เป็นหัวหน้า
อืม อืม
ทีมนิ้วทีมนี้ ไม่เคยร้องขอว่าจะเอานั้นนะเอานี้นะไม่เคยร้องขอ
อืม
นอกจากเขาจะมาผ่านมาแวะเอานั้นมาให้แวะเอานี้มาให้
อืม
แค่นั้นพอ
สำหรับอนาคตกันบ้างครับตอนนี้วัยสูงขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็อย่างที่บอกว่าร่างกายก็เริ่มเสื่อมโทรม กังวลใจหรือห่วงอะไรบ้างไหมครับ
ก็บอกน้องบอกทุกคนไว้เลยว่าถ้าเป็นอะไรเนี่ยถ้าคนนี้เป็นอะไรเพราะเคยแบบป่วยแล้วแบบไม่ลุกเลย3 วันไงก็เลยบอกเขาว่าถ้าเป็นอะไรนะอย่าทิ้งเขานะ ห่วงเขาอย่างเดียวว่าอย่าทิ้งคนนี้นะสงสารเขาอะเขาไม่ได้ไปไหนเหมือนเราเพราะว่ามันไปลำบากก็ห่วงเขาอย่างเดียวห่วงเขา
ในแง่การใช้ชีวิตอะครับถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าสมมติว่าป้าจำเนียนไม่อยู่แล้ว ป้าหนูเล็กจะต้องลำบากไปเป็นเรื่องไหนครับ
ไม่มีน้องชายค่ะ
อืม
น้องชายขายเปิดร้านอาหารอยู่เนี่ย ตรงข้ามกับเซเว่นหนองแจงอะค่ะก็ยังมาดูแลได้แต่ไม่มีใครทิ้งหรอกเขาบอกพี่สาวไว้แล้วบอกน้องหลานไว้แล้วว่า
อืม
อย่าทิ้งคนนี้ ไปหาหมอหมอบอกว่า มันแพ้สารเคมีที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้านะคะถึงไม่ให้เขาฉีดไง
พอเราพูดถึงมันชีวิตมันมี เส้นทางของมันคือว่าแต่สุดท้ายปลายทางทุกคนก็ต้อง จากลาโลกนี้ไปสำหรับอนาคตนะครับคุณป้า วาดหวังอะไรกับ ตัวเองหรือว่ามองอนาคตของตัวเองยังไงครับ
ไม่วาดหวังเลย อยู่แค่ มีความสุขไปวันหนึ่งวันหนึ่งจะเป็นอะไรก็เป็น ก็ขออย่าให้นอนติดเตียงให้คนอื่นมารับผิดชอบมาดูสภาพเราคือเป็นแล้วก็เป็น ตายไปเลยเงี้ย <laughs> คือไม่อยากให้ใครมารับภาระ ค่ะป้าหวังอย่างนั้นคือป่านนี้แล้วมันอนาคตเราไม่เหลือไม่มีแล้ว
คุณป้านี่ถือว่าเป็นแบบอย่างของคนที่ต่อสู้กับความยากลำบากชีวิตซึ่งยิ่งเป็นผู้ที่มีความพิการตั้งแต่กำเนิดเนี่ย
อ๋อ
มันแบกมาตลอดอายุเกือบ60 ปีเคยมีความท้อแท้บ้างไหมครับในชีวิต
บางครั้งก็เหนื่อย แต่ว่าเอ้าเรามานั่งเหนื่อยมันมีอะไรดีขึ้นไหมเราต้องสู้สิเราต้องสู้มานั่งเหนื่อยมันก็ไม่มีประโยชน์
อืม
เราต้องอย่าท้อเราต้องสู้ต่อไป
เกือบ 60 ปีที่ต้องใช้ชีวิตกับความพิการ แม้บางครั้งจะเหนื่อย แต่ป้าหนูเล็กยืนยันว่า ท้อไม่ได้ ต้องสู้ต่อไป เพราะไม่อยากเป็นภาระของใคร แม้ตลอดเวลาที่ผ่านมา หัวใจของป้าไม่เคยหวาดหวั่นต่อความยากลำบาก สู้ทุกอย่าง ทั้งงานในบ้าน งานขายของ เพื่อมีรายได้เลี้ยงชีพ แต่เมื่อถึงจุดที่สายป่านไม่ยาวพอ ไร้ทุนจะมาต่อยอดขายของ จึงจำเป็นต้องหยุดบ้าง ขายบ้าง ตามสถานการณ์ แต่ยืนยันไม่ถอดใจ เพราะมั่นใจว่าเรี่ยวแรงยังไหว หากทุกอย่างพร้อม ป้าหนูเล็กและพี่สาว พร้อมสู้ไปด้วยกันแน่นอน สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ถ้าอยากจะให้ฝากข้อคิดหรือข้อความสำหรับคนที่กำลังท้อแท้ผิดหวังในชีวิตหรือกำลังประสบปัญหาหาทางไม่ออก ป้าอยากจะฝากอะไรให้เขาเหล่านั้นครับ
อยากจะฝากมากๆเลยค่ะกับป้าหนูเล็กนะคะไม่ใช่คนเก่ง แต่ป้าหนูเล็กขอฝากทุกๆคนที่คิดอะไรไม่ออกอย่าท้ออย่าไปทำร้ายตัวเอง อย่าไปทำร้ายครอบครัว ดูป้า ป้าไม่ได้ว่าป้าเก่งอะไรมากมายแต่ขอให้ เอาความจริงใจของป้า ไปเป็นกำลังใจเนาะขอให้เป็นกำลังใจแค่นั้นนะคะไม่ได้ว่า เป็นแบบอย่างอะไรมากมาย
ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกัน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอชื่นชมหัวใจที่ไม่ยอมจำนนต่อความพิการ และไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบากของป้าหนูเล็ก สิ่งใดทำไม่ได้ก็สู้มานะฝึกฝนจนทำได้ ทั้งยังพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่เป็นภาระของใคร และขอชื่นชมความห่วงใยของป้าจำเนียนที่มีต่อน้องสาว ขอให้คุณป้าทั้งสองสุขภาพแข็งแรง อยู่ดูแลกัน และสู้ไปด้วยกันนานๆนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการช่วยเหลือ ป้าหนูเล็กให้มีทุนขายของ โอนไปได้ที่ ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี นางสาวจำเนียน ศรีสุพรรณ เลขที่บัญชี 373 0 536 764 ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel ยูทูบ คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรือเพจ เฟซบุ๊ก และ ติ๊กต็อก คนจริงใจไม่ท้อได้เช่นเดียวกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ เฟซบุ๊ก คนจริงใจไม่ท้อ โทร 062-650-5274 หรือ 062-694-6336 สถานีโทรทัศน์ News1
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกัน หยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไง หากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม